คลิปวิดีโอนี้ผมทำขึ้นมาเพื่อจะบอกเล่าสำหรับคนที่เป็นลูกค้าของผม แล้วกำลังรู้สึกว่าเฮ้ยสินค้าของ Join&Coin เนี่ยเป็นสินค้าที่ดีนะ เป็นสินค้าที่ฉันใช้แล้วมันได้ผล ฉันประทับใจนะ แต่มันติดอยู่อย่างเดียวครับ นั่นคืองบประมาณในการซื้อสินค้านี่นะสิ สินค้าของ Join&Coin ถ้ามองตามคำตลาดแล้วเนี่ยไม่ใช่สินค้าราคาแพง บางอย่างแน่นอนครับมีความอาจจะมีราคาสูง แต่ก็แลกมาด้วยสินค้าที่ดีมีคุณภาพ แต่มันติดด้วยงบประมาณ ผมก็เลยทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมาเพื่อจะบอกเล่าว่าเราสามารถที่จะใช้สินค้าที่ดีมีคุณภาพไปพร้อมๆกับการสร้างรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น ถ้าวันนี้เรายังคงเป็นลูกค้าอย่างเดียว แน่นอนครับ ผลตอบแทนจากการเป็นลูกค้ามันน้อยนิดมาก แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะมีรายได้เพิ่ม อยากจะมีโอกาสใช้สินค้าในราคาที่ถูกลง หรือบางอย่างมีโอกาสได้ฟรีด้วยซ้ำไปเพื่อนๆจะต้องรู้จักหลักการที่เรียกว่าเปลี่ยนทุกๆรายจ่ายให้กลับมาเป็นรายรับ เพียงแค่เปลี่ยนที่ซื้อครับ ตอนนี้เนี่ยเราคือคนที่เปลี่ยนที่ซื้อละ แต่ประเด็นคือเราเป็นเพียงลูกค้าเฉยๆไง เมื่อเราเป็นลูกค้าผลตอบแทนผลคืนกลับมันก็เลยน้อย การที่เราจะได้สิทธิประโยชน์จากธุรกิจ Join&Coin ซึ่งเป็นธุรกิจเครือข่ายเนี่ยด้วยคอนเซปต์ที่ว่าเปลี่ยนทุกๆรายจ่ายให้กลับมาเป็นรายรับเพียงแค่เปลี่ยนที่ซื้อเนี่ยเราจะต้องสมัครสมาชิกซะก่อน ซึ่งการสมัครสมาชิกของ Join&Coin เนี่ยเดี๋ยวเราจะพูดกันในภายหลังว่าสมัครสมาชิกอย่างไร แต่ผมต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่านอกเหนือจากสินค้าที่เพื่อนๆกำลังประทับใจและใช้อยู่เนี่ย Join&Coin ยังมีสินค้ามากอีก 30,000 กว่ารายการเลยนะครับ ครอบคลุมทุกด้านการใช้ชีวิต เพื่อนๆสามารถที่จะเปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อได้แบบของจริงนะครับด้วยสินค้าที่มากมายครับหลากหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคกลุ่มความงาม กลุ่มสุขภาพ กลุ่มรถยนต์ กลุ่มการเกษตร กลุ่มเครื่องใช้ไฟฟ้า กลุ่มประกัน กลุ่มเติมเงิน เยอะแยะมากมายเลย แล้วสินค้าเหล่านี้มันสะสมคะแนนครับ มันมีคะแนนสะสมตามรูปแบบของธุรกิจเครือข่ายทั่วๆไปเลย ที่อื่นเขามีเพียงแค่อาหารเสริม เครื่องประทินผิวใช่ไหมที่นี่เราไม่ได้จำกัดเพียงแค่เท่านั้น เรามีสินค้ามากมายครับเอาไว้ให้เพื่อนๆสะสมคะแนน ซึ่งคะแนนเหล่านี้มันก็จะช่วยทำให้เพื่อนๆเนี่ยมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น มีเงินปันผลคืนกลับจากการบริโภคหรือจากการใช้สินค้าของเรา ถ้าเกิดว่าเราใช้อยู่คนเดียวเนี่ยคะแนนเหล่านี้อาจจะสะสมได้ไม่มากพอ คือถามว่ามีรายได้คืนกลับไหม มี แต่อาจจะต้องใช้เวลา จะดีกว่าไหมครับ ถ้าวันนี้เรารู้จักในเรื่องของการชวนคนมาช่วยกันซื้อ เราซื้อคนเดียวกินปากเดียว คะแนนสะสมมันอาจจะไม่มากพอครับ แต่ถ้าเกิดเราชวนคนอื่นเข้ามาช่วยกันซื้อ เราจะมีหลากหลายคะแนนให้สะสมเป็นรายได้คืนกลับ พอผมพูดตรงนี้เพื่อนๆอาจจะคิดว่า อ๋อ ก็คือซื้อมาแล้วก็เอาไปขายต่อเงี้ยเหรอ อันนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง แต่อีกส่วนหนึ่งครับ นั่นคือชวนเขาเข้ามาเป็นคู่ค้า ไม่ได้ชวนให้เขามาเป็นลูกค้าเรานะ ชวนให้เขามาเป็นคู่ค้า ให้เขามารู้จักธุรกิจนี้ ให้เขามาร่วมทำธุรกิจนี้กับเรา ทุกๆผลงานที่เขาทำได้จะเป็นผลงานของเราด้วย ทุกๆคะแนนที่เขามีจะเป็นคะแนนของเราด้วย ตามแผนการตลาดของ Join&Coin เราต้องเริ่มขยับครับ ขยับตัวเองจากผู้บริโภคให้กลายมาเป็นผู้ขายเป็นคู่ค้าเป็นนักธุรกิจ เราถึงจะมีรายได้คืนกลับจากธุรกิจ Join&Coin นะครับเฮ้ยถ้าเกิดว่าฉันทำเป็นธุรกิจแบบนี้เนี่ยมันจะต้องมีบังคับรักษายอดไหมฉันไม่อยากจะบังคับรักษายอดเลย ไม่มีครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิม ความเป็นสมาชิกของเพื่อนยังเหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิม คนที่ยังไม่มีรหัสสมาชิก แนะนำว่าให้สมัครสมาชิกเข้ามานะครับ เพื่อนๆจะได้สะสมคะแนนเพื่อรับเงินปันผล คนที่ไม่มีรหัสสมาชิกได้แค่สินค้าอย่างเดียว ซื้อมาขายไปอย่างเดียวครับ และเพื่อนๆจะเอารายได้มาจากไหนล่ะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีรหัสสมาชิกของตัวเอง เพื่อนๆจะมีโอกาสสะสมคะแนนจากการบริโภคของเพื่อนๆ และสะสมคะแนนจากคนที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเราด้วย ในรูปแบบของธุรกิจเครือข่าย และธุรกิจเครือข่ายนี้ไม่มีการบังคับรักษายอด ไม่มีการบังคับรักษายอดนะครับ สมัครครั้งเดียวตลอดชีวิต กิจการนี้จะติดตัวเพื่อนตลอดไป สิทธิประโยชน์นี้จะติดตัวเพื่อนตลอดไปครับ แม้เพื่อนๆคิดอยากจะลาออกก็ลาออกไม่ได้ มันจะติดตัวยาวๆไปเลยครับ ถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะเสียชีวิต รหัสนี้ก็ยังคงอยู่ สามารถที่จะส่งต่อเป็นมรดกตกทอดให้กับลูกกับหลานเราได้ด้วยนะครับ แล้วคะแนนเนี่ยมันมีหลากหลายคะแนนครับ แล้วแต่สินค้าแต่ละชิ้น ซึ่งคะแนนเหล่านี้เอาไว้เป็นเงินปันผลตามแผนการตลาดของ Join&Coin เป็นเอาไว้แลกสินค้าเป็นของสมนาคุณต่างๆ หรือเอาไว้แลกซื้อสินค้าในราคาที่ถูกลง หรือเอาไว้ร่วมโปรโมชั่นต่างๆของบริษัท Join&Coin นั่นเอง เห็นไหมครับว่าการเป็นสมาชิกของ Join&Coin เนี่ยมันได้อะไรมากกว่าที่เราคิดนะฮะนอกเหนือจากการซื้อกินซื้อใช้ในราคาสมาชิกเท่านั้นเรายังได้อะไรอีกมากมายเลย นอกจากนี้นะครับคนที่มีรหัสสมาชิกยังได้สิทธิพิเศษในการไปใช้บริการที่สาขา Join&Coin ทั่วประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกเลยนะฮะเข้าไปแล้วก็ไปแจ้งรหัสสมาชิกเขา เราก็จะได้สิทธิพิเศษมากมายเลยทีเดียวที่สาขา Join&Coin ทั้งทั่วโลกเลย เห็นไหมฮะ สมัครครั้งเดียวเนี่ยเพื่อนๆได้อะไรมากมายเลยครับ หรือถ้าเกิดใครอยู่ไกลสาขาไม่เป็นไรครับ เรามีระบบ JC Delivery ผมสามารถจัดส่งสินค้าให้กับตัวเพื่อนเองเนี่ยไปถึงบ้านเพื่อนๆเลย โดยใช้บริการของบริษัท Join&Coin เอง ซึ่งร่วมค้ากับบริษัทนิ่มเอ็กซ์เพรสก็จะจัดส่งนะครับ สินค้าจะถึงบ้านเพื่อนๆไม่เกิน 3 วันทำการ แล้วก็จะตัดยอดทุกๆบ่าย 3 ของแต่ละวันนะครับ นอกจากนี้ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาแตกหักอันเกิดจากการขนส่ง Join&Coin ก็เคลมให้ 100% ด้วยนะครับ ยังไม่พอครับ Join&Coin ยังมีเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆครับที่ช่วยพัฒนากิจการของเพื่อนครับไม่ว่าเพื่อนๆต้องการจะเป็นอะไรในธุรกิจนี้ บริษัท Join&Coin มีนวัตกรรม มีองค์ความรู้ มีเรื่องราวดีๆ ที่จะช่วย support เพื่อนๆ ให้สามารถที่จะสร้างกิจการในรูปแบบที่เพื่อนๆตั้งหวังได้ทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับ เพราะฉะนั้น Join&Coin เป็นอะไรก็ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นค้าส่งค้าปลีกขายตรงร้านสะดวกซื้อร้านแฟรนไชส์ได้หมดเลย ถ้าเกิดวันนี้เพื่อนๆยังคงเป็นผู้บริโภคอยู่ เพื่อนๆจะไม่ได้รับอะไรมากมายนอกจากสินค้าที่ดีมีคุณภาพของ Join&Coin แต่ถ้าเกิดวันนี้เพื่อนๆเข้ามาเป็นหุ้นส่วนเพื่อนๆมีรหัสสมาชิกของตัวเอง เพื่อนๆจะได้เป็นหุ้นส่วน Join&Coin ที่สามารถต่อยอดทางธุรกิจในรูปแบบไหนก็ได้ และยังไม่พอครับ เพื่อนๆยังเป็นทีม EliteSSC ทีมออนไลน์เบอร์ 1 ของบริษัท Join&Coin ที่สามารถต่อยอดความฝันของเพื่อนได้ครับ ถ้าเกิดใครมีเป้าหมาย อยากจะมีรายได้เสริม อยากจะมีรายได้เพิ่ม เราสามารถต่อยอดทางธุรกิจของเพื่อนได้ ด้วยการใช้เครื่องไม้เครื่องมือบนโลกออนไลน์ พูดคุยกันแบบออนไลน์ เรียนรู้กันแบบออนไลน์ เรื่องราวดีๆ มีอยู่ที่นี่แหละครับ และยังไม่พอยังมีทีมที่ปรึกษาด้วย ถ้าเกิดเพื่อนๆรู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะต้องทำงานคนเดียวแน่เลย ไม่ครับ เพื่อนๆจะมีผมเป็นที่ปรึกษา เพื่อนๆจะมีทีมงานเป็นที่ปรึกษา เราไม่ได้ทำงานคนเดียวครับ แล้วก็เรามีคอร์สการเรียนการสอนฟรี เรียนฟรีตลอดชีวิตครับ เหมือนกับเพื่อนๆได้สมัครซื้อคอร์สเรียน และทีนี้ได้เรียนทั้งชีวิตเลยครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เลิกทำซะก่อนเพื่อนๆก็จะมีทีมที่ปรึกษาคอย support คอยดูแลเพื่อนๆอย่างต่อเนื่อง อันนี้ก็เป็นในเรื่องของการต่อยอดและจากผู้บริโภคกลายเป็นนักขาย จากนักขายเป็นคู่ค้า จากนักคู่ค้าเป็นนักธุรกิจ เริ่มพัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆ อ้าว แล้วแบบนี้เนี่ยเราจะสร้างรายได้ในรูปแบบไหนล่ะ เริ่มแรกครับ การที่เราจะสร้างรายได้ได้ เราจะต้องมีรหัสสมาชิกของตัวเองก่อนครับ ด้วยการสมัครสมาชิกครับ สมัครสมาชิกก่อนครับ แล้วใช้รหัสสมาชิกของเราไปซื้อสินค้าบริโภคสะสมคะแนน ประทับใจตัวไหนแนะนำบอกต่อผู้คนครับ เรากินปากเดียวเนี่ยคะแนนมันอาจจะสะสมได้ไม่เร็วนัก แต่ถ้าเกิดเรากินเป็นกลุ่มคะแนนมันจะสะสมได้รวดเร็วทันใจ ซึ่งการสมัครสมาชิกนะครับ เพียงแค่ 450 บาทเท่านั้น ครั้งเดียวตลอดชีวิตกิจการนี้จะติดตัวเพื่อนตลอดไป สิ่งที่เพื่อนๆจะได้รับไปนะครับ เป็นของแถมนั่นก็คือคู่มือในการทำธุรกิจ Join&Coin แล้วก็ยาน้ำสมิจีนหยงเหิง ขนาด 175 ซีซี มูลค่า 950 บาทเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะพัฒนาตัวเองจากรหัสสมาชิกที่เป็นสีเขียว ให้กลายมาเป็นหุ้นส่วนที่เริ่มมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น เราก็ต้องสะสมคะแนนครับ สะสมจากการบริโภคของเรานี่แหละครับให้ครบ 3,825 คะแนนด้วยสินค้าอะไรก็ได้ ลงรหัสสมาชิกของตัวเองนะครับ ให้ครบ 3,825 คะแนน อาจจะด้วยสินค้าอะไรก็ได้ครับ จะเป็นยงเหิงก็ได้ ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ยงเหิงอยู่แล้ว 2 ขวดใหญ่ 1 ขวดเล็กเท่ากับ 3,825 คะแนนแบบเป๊ะๆเลย หรือสายปุ๋ยก็ปุ๋ย 1 ตันครับ กับพัดวันอีก 1 ขวด ก็จะได้เท่ากับ 3,825 คะแนนแบบเป๊ะๆเลย ซึ่งพอเวลาเราเป็น GD หรือเป็นนักธุรกิจระดับทองที่ครบ 3,825 คะแนนเนี่ยทีนี้เราจะเข้าสู่ในเรื่องของการสะสมคะแนนเพื่อรับเงินปันผลเพิ่มเติม อันนี้เนี่ยเราจะมี 6 ช่องทางในการสร้างรายได้ด้วยกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น member หรือเป็นสมาชิกทั่วๆไปเฉยๆเนี่ยเราได้แค่ข้อแรกข้อเดียวครับ นั่นคือกำไรจากการค้าปลีก 20-45% ด้วยกัน แต่ถ้าเกิดเราเป็น GD เราจะเป็นหุ้นส่วนเนี่ยเราจะมีโอกาสสร้างรายได้จากข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 ข้อ 6 เลย มีทั้งหมด 6 ข้อด้วยกันถ้าเกิดว่าเป็น GD นะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่นกำไรจากการค้าปลีก อันนี้คือเพื่อนๆได้สิทธิ์ในการซื้อสินค้าในราคาสมาชิกใช่ไหมครับเพื่อนๆก็เอาไปขายในราคาขายปลีกได้เลยนะครับ ส่วนเงินส่วนต่างเพื่อนๆก็เก็บไว้ เพื่อนๆสามารถที่จะเอาไปค้ากำไรได้เท่าไหร่ก็ได้ บริษัท Join&Coin ไม่ได้ห้ามนะฮะ อันที่ 2 คืออันนี้คือเป็น GD แล้วเริ่มมีทีมงานแล้วเริ่มมีลูกค้าเป็นของตัวเอง ทุกๆการบริโภคของลูกค้าเราจะได้รับรายได้ไปด้วยครับ 2% ลึกลงไป 30 ชั้น แผนรายวันมีโอกาสสร้างรายได้วันละพันสูงสุดถึง 15,000 บาทต่อ1ศูนย์ธุรกิจ หลายๆคนที่ใช้วิธีการนี้ แล้วทำให้เขามีรายได้เพิ่มเติม เพิ่มมากกว่า แล้วยังได้ของฟรีด้วยนะครับ ได้หยงเหิงฟรีมั่งได้อะไรโอ้เยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็ค่าบริหารทีมรายเดือน 4.5% ค่าโบนัสราย 3 เดือน 10% ค่าโบนัสรายปี 6% เรื่องของโบนัสค่าบริหารทีมอะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องของกรณีที่เราขึ้นตำแหน่งนะครับอายุตัวอย่างเช่นแบบนี้ครับ ถ้าเกิดเรามีการบริโภคสินค้าเองนะครับ ไม่ได้แนะนำบอกต่อใครเลยเนี่ยเราจะได้รายได้ประมาณนี้ครับ นั่นก็คือถ้าเกิดบริโภคเกิน 425 คะแนน ในเดือนนั้นๆ เราได้รับเงินคืนกลับไปเลยครับ 30% ถ้าเกิดเกิน 850 คะแนน ก็จะได้อีก 50% ในส่วนที่เกิน 850 คะแนน ซึ่งผมไม่ค่อยแนะนำสำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็น GD ผมแนะนำว่าเอาคะแนนเหล่านี้ไปสะสมในรหัสให้เป็น GD จะดีกว่านะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีการบริโภคต่อเนื่องก็จะมีคะแนนเหมือนกันครับ ที่ชื่อว่าส่วนส่งเสริมการขาย 10% ถึง 25% ด้วยกันของคะแนนทั้งระบบของ Join&Coin เนี่ยที่ผมบอกไปครับว่าพอเราเริ่มมีลูกค้าเราเริ่มมีทีมงานทุกๆการบริโภคของลูกค้าครับ 425 คะแนนแรก เราจะได้รับเลยครับ 2% กินลึกลงไปแบบนี้ 30 ชั้นนะครับ30 ชั้นนี้นะครับ ไม่ว่าเราจะรู้จักเขาหรือไม่ ไม่ว่าทีมงานเหล่านั้นจะมาจากใครก็แล้วแต่ เขาถือเป็นทีมงานของเราทั้งหมดเลยครับ บางครั้งเนี่ยผมโยนทีมงานลงไปให้ ก็ถือว่าเป็นทีมงานของเพื่อนนะ ขอเพียงแค่ให้เขาอยู่ใต้รหัสสมาชิกของเพื่อน ก็ถือว่าเป็นทีมงานของเพื่อนแล้วครับ และอีกอย่างหนึ่งนะ ทุกๆผลงานที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเราถือเป็นผลงานของเราทั้งหมดด้วย ถ้าเกิดว่าเรามีคะแนนสะสมในรหัสของเรานะฮะ ฝั่งซ้ายครบ 3,400 คะแนน ฝั่งขวาครบ 3,400 คะแนน จับคู่จ่ายได้ 1 คู่รับ 1,000 และคะแนนเหล่านี้มันคือคะแนนสะสมของทุกคนที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเราทั้งหมดเลยครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ คนที่จะสะสม 3,400 คะแนนตรงนี้ทั้งซ้ายและขวาเนี่ยจะต้องเป็น GD เท่านั้น ถ้าเป็นรหัสสีเขียวคือ Member เนี่ยเห็นไหมรหัสนี้มันจะไม่ดักจับคะแนนครับ มันจะดักจับคะแนนเฉพาะคะแนนที่เราซื้อส่วนตัวเท่านั้น แต่คะแนนของคนอื่นมันจะวิ่งทะลุทะลุทะลุไปเลยครับ ไปสะสมในรหัสที่เป็นสีส้มหรือเป็น GD นั่นเองนะครับ ซึ่งในกรณีนี้เนี่ยมันคือการสะสมคะแนนของทุกคนที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเรานะครับ ถ้าเกิดเรามีการบริโภคคนเดียวโอ้กว่าจะได้ 3,400 คะแนนทั้งซ้ายและขวากว่าจะได้รับเงินคืนกลับมันได้ครับ แต่มันนาน แต่ถ้าเกิดเรามีคนช่วยซื้อช่วยหาช่วยกินช่วยใช้ในสินค้าที่เขาจำเป็นต้องซื้ออยู่แล้ว มันก็ทำให้คะแนนเหล่านี้เนี่ยมันสะสมได้ง่ายมากขึ้น อันนี้เราไม่ต้องไปยัดเยียดซื้อง้อขอขายใครนะครับ ขอแค่เราแนะนำบอกต่อว่าเฮ้ยบนโลกใบนี้เนี่ยมันมีธุรกิจแบบนี้นะ มันมีสินค้าเหล่านี้นะ ไปแนะนำในสิ่งที่เขาต้องการ สินค้าทุกคนเนี่ยมีสิ่งที่เขาต้องการอยู่แล้ว ทุกคนมีสินค้าที่เขาจำเป็นต้องใช้อยู่แล้ว เราแค่ไปแนะนำว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณเปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อนะ คุณก็มีโอกาสแบบนี้เหมือนกัน เขาไม่ได้เป็นลูกค้าเรา เขาไม่ได้เป็นลูกน้องเรา แต่เขาจะเข้ามาเป็นคู่ค้า เขาจะมีสถานะเดียวกับเรา เราสะสมคะแนนเพื่อรับเงินปันผลแบบไหน เขาก็มีโอกาสสร้างรายได้เช่นนั้นด้วยเหมือนกันนะครับ แนะนำให้เขาสมัครสมาชิก และทีนี้เขาจะบริโภคผ่านเราหรือไม่ผ่านเราหรือจะมาฝากซื้อจากกับผม หรือจะไปซื้อเองที่สาขาได้หมดเลยครับ คะแนนเหล่านี้มันจะสะสมหมดเลยครับ แต่ละคนแต่ละคนก็จะซื้อนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆรวมๆกันแล้วครบ 3,400 คะแนนทั้งซ้ายและขวาเมื่อไหร่ ก็จับคู่จ่ายได้ 1 คู่รับ 1,000 บาททันทีครับ 1 รหัสสมาชิกเนี่ยมีโอกาสสร้างรายได้วันละพันสูงสุดถึง 15,000 บาทต่อ1ศูนย์ธุรกิจเลยนะ เห็นไหมฮะ ผมเนี่ยได้โอ้โหได้แบบไม่รู้จะได้ยังไง แล้วผมก็มีรายได้ในส่วนนี้เป็นรายได้เสริม เป็นรายได้เพิ่ม เสริมกับงานประจำของผม แล้วก็ผมก็ได้ยงเหิงฟรีด้วย ในแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยก็จะมียงเหิงฟรีให้ผมตามแผนการตลาดของ Join&Coin ถ้าเกิดว่าเรามีรายได้ในรหัสนั้นๆเกิน 3,000 บาท ได้ยงเหิงขนาด 175 ซีซีฟรี 1 ขวด บริษัท Join&Coin จัดให้นะครับ นี่เห็นไหมแต่ละคนเขาก็ทำเป็นรายได้เพิ่ม พอเรามีรายได้เพิ่ม มันก็ทำให้คุณภาพชีวิตของเราดีขึ้น แทนที่เราจะได้รับเงินเดือน 15,000 15,000 15,000 15,000 ทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนอ่ะเพิ่มตรงนี้มา 5,000 เพิ่มตรงนี้มา 11,000 คุณภาพชีวิตเราดีขึ้นไหมฮะ ดีขึ้นรายจ่ายของเราที่มีอยู่หรือหนี้ของเราที่มีอยู่ มันก็จะคลี่คลายได้ดีมากขึ้น รายได้เพิ่มมากขึ้นอะไรอะไรมันก็ดีขึ้นจริงไหมคนที่ได้รับ 15,000 ทุกวันทุกวันทุกวันก็มีนะครับเขาจำกัดถึงแม้แผนการตลาดนี้จะไม่ได้จำกัดชั้นนะครับ อันนี้คือกินลึกทุกชั้น 100% นะครับ ทุกคนที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเราถือเป็นทีมงานของเราทั้งหมดกินลึกแบบนี้ทุกชั้น 100% ไม่ว่าเพื่อนๆจะมีกี่ชั้น ไม่ว่าเพื่อนๆจะมาจากไหนทีมงานของใครก็แล้วแต่ครับ ขอเพียงแค่เขาอยู่ใต้รหัสสมาชิกของเรา คะแนนเหล่านี้จะขึ้นมาสะสมของเราให้หมดเลยครับ แต่เขาจะจำกัดเพียงแค่ว่า 1 วันจับคู่จ่ายได้สูงสุดถึง 15 คู่เท่านั้น ก็คือได้รับวันละ 15,000 15,000 15,000 อันนี้คือเต็มแม็กซ์ซึ่งในเส้นทางนี้เนี่ยมันสามารถทำให้เรามีรายได้เพิ่มเสริมงานประจำได้ เราไม่ต้องไปตื้อง้อขอขาย เราไม่ต้องไปยัดเยียดขายสินค้าให้เขา เขามีปัญหาอะไรเราเอาปัญหาของเขาไปแนะนำว่าสินค้าของเรามันแก้ไขปัญหาให้เขาได้อย่างไร ประมาณนี้ฮะ แล้วถ้าเกิดว่าใครมีการบริโภคอย่างต่อเนื่องผมแนะนำนะฮะ เพิ่มศูนย์ธุรกิจตัวเองเรื่อยๆ รหัสที่ 1 เต็มใช่ไหมฮะ เพิ่มรหัสที่ 2 เพิ่มเป็นรหัสที่ 3 เพราะ 1 คนสามารถมีรหัสสมาชิกของตัวเองได้สูงสุดถึง 15 รหัสสมาชิกด้วยกัน แล้วก็จะมีการขึ้นตำแหน่งด้วย อันนี้ค่อยว่ากันภายหลังดีกว่าเนาะ การขึ้นตำแหน่งก็จะได้รับค่าบริหารทีมรายเดือน 4.5% โบนัสราย 3 เดือน 10% โบนัสรายปี 6% ได้กรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุฟรี แล้วก็รหัสสมาชิกนี้สามารถเป็นมรดกตกทอดให้กับลูกกับหลานเราได้ด้วย เราเกิดไม่อยู่บนโลกใบนี้ ลูกหลานเราเข้ามาสวมสิทธิ์แทนเราได้เลยครับ โดยที่ไม่ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ ในเรื่องของการจองศูนย์ธุรกิจของตัวเองเนี่ย ถ้าเกิดใครยังไม่มีงบประมาณมากพอ หรือพอมีแต่ว่ามี plan ว่าจะซื้อสินค้าอยู่เรื่อยๆ ผมแนะนำครับจองศูนย์ธุรกิจก่อน จองให้มันได้ผังแบบนี้จะได้สวยๆนะครับ ซึ่งการจองเนี่ยจองด้วยคะแนนสินค้าอะไรก็ได้นะครับ ครบ 425 คะแนนต่อ 1 ศูนย์ธุรกิจการจอง แต่ถ้าเกิดเราไม่จองเนี่ยมันจะเกิดปัญหาแบบนี้ครับ ก็คือมีทีมงานของเรามาต่อเงี้ยแล้วผังสายงานของเราไม่สวย แต่ถ้าเกิดเราจองเอาไว้เนี่ยมันเหมือนการกันพื้นที่อะครับ มันจะทำให้ผังสายงานของเราสวย แล้วก็จับคู่จ่ายได้ง่าย ได้หลายเด้ง อันเนี้ย1เด้ง อันเนี้ย2เด้ง เห็นไหม2ชั้นก็ได้2เด้ง 3 ชั้นได้3เด้ง 4 ชั้นก็ได้4เด้ง มันจะบริหารจัดการคะแนนได้ง่ายนะครับ แล้วถ้าเกิดเรามีการบริโภคซื้อสินค้าอย่างต่อเนื่องก็ค่อยๆมาสะสมคะแนนแต่ละรหัสสมาชิกให้ครบ 3,825 คะแนนเท่านี้เราก็จะได้เป็น GD แล้วครับ แล้วลองสังเกตดูนะครับ การสะสมรหัสสมาชิกของตัวเองให้เป็น GD เราได้รับเงินคืนกลับไปด้วยนะ ขนาดว่ามีการบริโภคของตัวเองนะก็ได้รับเงินคืนกลับเหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องมีทีมงานก็ได้รับเงินคืนกลับครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่าอยู่ที่นี่มันคือธุรกิจที่เปลี่ยนทุกๆรายจ่ายให้กลับมาเป็นรายรับเพียงแค่เปลี่ยนที่ซื้อมันได้ครับ เราไม่แนะนำบอกต่อใครเลย คือซื้อกินซื้อใช้อย่างเดียว ก็มีโอกาสสร้างรายได้คืนกลับได้ แต่ 1 ปากกินมันก็ไม่เท่ากับ 10 ปากกิน ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น หรือสะสมคะแนนซ้าย 1 หน่วยขวา 1 หน่วยให้เร็วมากขึ้น ผมแนะนำว่าให้แนะนำบอกต่อผู้คน เพื่อให้เขามาร่วมกินร่วมใช้ ในกรณีนี้ไม่ใช่ว่าเราเอาเปรียบเขานะฮะ แต่ทุกคนมีสิทธิเหมือนกับเราเลยครับถ้าเกิดใน A เนี่ยเขาสะสมฝั่งซ้ายครบ 3,400 คะแนน ฝั่งขวาครบ 3,400 คะแนน เขาก็จับคู่จ่ายได้ 1 คู่รับ 1,000 บาทเหมือนกับเราเลยครับ ใน 1 ก็เหมือนกันใน 1 เนี่ยถ้าเกิดเขาสะสมฝั่งซ้ายครบ 3,400 คะแนน ฝั่งขวาครบ 3,400 คะแนน เขาก็จับคู่จ่ายได้เหมือนกัน เขาได้ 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 และเราก็ได้ด้วย เพราะทุกๆคะแนนมันจะวิ่งขึ้นมาสะสมให้กับเราไปด้วยครับ เขามีรายได้เราก็จะมีรายได้ เขาสำเร็จเราก็จะสำเร็จ เนี่ยมันคือการแชร์รายได้ร่วมกันระหว่างเขาและคนที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเรา เราไม่ใช่เจ้านายเขา เขาไม่ใช่ลูกน้องเรา แต่เราสามารถสร้างรายได้ร่วมกันในธุรกิจนี้ได้ครับ ในรูปแบบของการสะสมคะแนนของผู้คนที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของแต่ละรหัส ใน 1 มีรายได้ ในกก็จะมีรายได้ ใน A ก็จะมีรายได้ และเราก็จะมีรายได้ แบบนี้เป็นต้นนะครับสำหรับใครที่อยากจะทำธุรกิจเพื่อนๆไม่ต้องกังวลวิตกกังวลครับ เพราะว่าเราไม่ได้ให้เพื่อนๆทำงานคนเดียวอยู่แล้ว เรามีทีมที่ปรึกษา เราทำงานกันเป็นทีม พอเราเที่ยวเราก็เที่ยวกันเป็นทีมแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ใครที่มีรหัสสมาชิกของตัวเองนะฮะ ก็มีโอกาสรับโปรโมชั่นร่วมสนุกกับทีม EliteSC ทีมออนไลน์เบอร์ 1 ของบริษัท Join&Coin ที่ มีผมเป็นแอดมินกลุ่มด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพ เป็นอีกหนึ่งโอกาส เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ในการสร้างรายได้เพิ่มเติมให้กับครอบครัวของเรา เพื่อทำให้ครอบครัวของเราเนี่ยไร้กังวลเรื่องเงิน มีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่เพื่อนๆแหละครับ คนอื่นไม่ให้โอกาสเรา มันก็ยังไม่น่าเศร้าถ้าเกิดเราไม่ให้โอกาสตัวเอง ถ้าเกิดเราตัดสินใจวันนี้ทำแล้วสำเร็จก็อย่างที่ผมบอกไปครับ เพื่อนๆก็จะมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น แต่ถ้าเกิดไม่สำเร็จล่ะ ก็แค่เริ่มต้นใหม่ครับ ธุรกิจนี้ไม่ต้องสมัครใหม่ ไม่มีค่าธรรมเนียมรายเดือน ไม่มีค่าธรรมเนียมรายปี ไม่ต้องต่ออายุสมาชิกใดๆทั้งสิ้น แต่ถ้าเกิดเราไม่ทำอะไรเลยชีวิตเราเป็นเหมือนเดิมครับ เราจะเป็นลูกค้าของคนอื่นตลอดไป คนรวยคือใครครับ ที่แน่ๆคือไม่ใช่ลูกค้าอย่างแน่นอน ผมก็เลยไม่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยเป็นลูกค้าของผมอย่างเดียว ผมอยากให้เพื่อนๆเข้ามาเป็นคู่ค้าครับ คู่ค้าที่จะมีโอกาสสร้างรายได้ร่วมกันกับผม เพื่อนๆพร้อมหรือยังครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆพร้อม โปรดติดต่อผมตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย เรามาร่วมวางแผนกัน เรามาร่วมวิเคราะห์ข้อมูลรอบตัวของเพื่อนดูว่าเราจะสร้างธุรกิจนี้ในรูปแบบไหนได้บ้าง ผมหวังว่าเราจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันในเร็ววันนี้นะครับ Join&Coin สามารถสร้างรายได้จากการบริโภคของเพื่อนๆได้ และจะสร้างรายได้ที่ยิ่งมากกว่า ถ้าเกิดเรามีน้ำใจแนะนำบอกต่อให้กับผู้คนได้รู้ว่า Join&Coin สามารถแก้ไขปัญหาให้เขาได้อย่างไรครับ แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ